สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซาซีจะมาเซาซีจูจี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ ไม่แต่การเล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็ลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมาไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยไฮลอดเอาฝากคอลเลกชันระหว่างเจ๊ดำ X กับคิวบอยไปด้วยกันละกันนะจ๊ะเป็นเสื้อเจอร์ซี่แล้วก็แก้วเก็บอุณหภูมินั่นเองสองชิ้นราคารวมกันใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าสั่งวันนี้ลดไปเลยเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คิวบอย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Shopee นะจ๊ะแล้วก็ search คำว่าร้าน Q Boy Shop เนี่ยแหละนะก็สั่งซื้อก็ได้มาอุดหนุนก็ได้นะอีไหลอดนะเอาฝากช่องทางติดตามพี่นินไปด้วยกันแล้วกันพี่นิน in Love นั่นเองในทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok นะจ๊ะก็ชื่อเดียวกันหมดเลยไปกดติดตามให้กำลังใจนางกันได้นะที่พี่นิน in Love นะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลลีกของเมียนมากันแล้วกันเมื่อคืนย่างกุ้งยูไนเต็ดนะจ๊ะเปิดบ้านนะเฉือนชนะชินแลนด์ไปเบาๆเก้าต่อศูนย์นี่มึงเล่นเป่ากบหรือเปล่าเนี่ยอ้าวไปดูบอลถ้วยของเลบา เลบานอนกันบ้างกันแล้วกัน <laughs> เมื่อคืนทางด้านของอัลอาเฮดเบรุตเนี่ยก็เปิดบ้านถล่มอัลเนเม่ไป สามหนึ่ง อีนี่ปิดท้ายฟุตบอลอินเดียนายจ๋านะเป็นฟุตบอลกาลกัตตาพรีเมียร์ดิวิชั่น เอ นะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะทางด้านของเซาเทิร์นซามิตี้นะเปิดบ้านเฉือนชิรักยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ นายจ๋ายักษ์นะยักษ์เอวอ่านั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปกันที่แมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนะจ๊ะล่าสุดนะก็ได้นักเตะเก่าเซ็นสัญญายาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เรียบร้อยนะจ๊ะนั่นก็คือดรมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี นั่นเองนะจ๊ะกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาอยู่โยงยาวกับแมนยูไนเต็ดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีด้วยนั่นเองนะโดยค่าเหนื่อยที่เขาบอกกันเนี่ยนะแรชฟอร์ดจะรับสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์อันนี้บวกเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วน่าจะไปจบที่ตัวเลขนี้นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูได้การทำแอสซิสต์ได้การลงเป็นตัวจริงหรือว่าการพาทีมคว้าชัยชนะในแต่ละสัปดาห์นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนั่นเองต่อจากเดวิดเดเฮออดีตนายด่านทีมชาติสเปนที่หมดสัญญาย้ายออกไปเนี่ยแบบฟรีๆก็เคยรับค่าเหนื่อยที่ระดับนี้มาแล้วนั่นเองนะโดนัชชี่เนี่ยกล่าวหลังจากเซ็นสัญญาเรียบร้อยโดยมีเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยนั่งประกบข้างๆกันเลยเนี่ยแรชฟอร์ดบอกแบบนี้ว่าเออแรดเองเนี่ยนะฮะมาอยู่กับยูไนเต็ดตั้งแต่แรดเจ็ดขวดนะฮะตอนนั้นเมาปิ้นเลย เจ็ดขวบไม่ใช่เจ็ดขวดนั่นแหละฮะความฝันเอ่ย passion เอ่ยนะฮะความภาคภูมิใจในการสวมเสื้อตัวนี้และรวมไปถึงความมุ่งมั่นต่างๆที่จะประสบความสำเร็จกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะมันผลักดันตัวแรชมาโดยตลอดเลยฮะแรชเองเนี่ยมีเกียรติมากๆและมีศักดิ์ศรีมากๆในการสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดตัวนี้แรชจะทำให้ดีที่สุดฮะอ้าวตามนี้ก็หวานเจี๊ยบตามสไตล์นักเตะที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่กันไปนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดเป็นอันดับสี่ของลีกอังกฤษเลยหรือว่าพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะสามอันดับด้านบนก็คือเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะเควินเดบรอยน์เดอะเกิร์ลเดอะกระเทยแล้วก็โมซาลายักหน้ายักเอวนั่นเองนะจ๊ะโดยฤดูกาลที่แล้วแรชชี่เนี่ยนะลงเล่นห้าสิบหกนัดทุกรายการยิงไปถึงสามสิบประตูแล้วก็เล่นทีมชาติไปเจ็ดนัดก็ยิงได้ถึงสี่ประตูเรียกว่าฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆนะเบ็ดเสร็จสิริรวมตอนนี้อยู่กับทีมมาตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึงยี่สิบห้าเนี่ยนะสามร้อยห้าสิบเก้านัดยิงไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามประตูสำหรับมาคัสเดอะมุงแรชฟอร์ดนะจ๊ะโอ้เธอหวานเจี๊ยบอยู่กันไปยาวๆอามาต่อกันที่กองหน้าคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดซึ่งเขาบอกกันว่าตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวรายละเอียดต่างๆกับเอเย่นแล้วก็ตัวนักเตะเรียบร้อยสำหรับรัสมุสฮอยลุนนั่นเองนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบ ปีจากอตาลันตานะสื่อดังของอังกฤษอย่างเดียเลติกเขารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะตกลงสัญญาเบื้องต้นกับรัสมุสฮอยลุนและเอเย่นเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแค่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการทางราชบุรีทางนครปฐม <laughs> ทางการอย่างเดียวไปให้อตาลันตาพิจารณานั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้อตาลันตาวางค่าตัวของรัสมุสฮอยลุนไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรแบบว่ากลมๆแบบนี้นะแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากกระแสว่าแพงเกินไปยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ของฮอยลุนในวัย ยี่สิบ ปีทำให้อตาลันตายอมรับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรบวก add-on อีก สิบ ล้านยูโรก็จะไปจบที่ แปดสิบ ล้านยูโรซึ่งที่เรามองว่าแม่งก็ยังแพงอยู่ดีนะแต่ดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดและปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยให้ความสนใจในตัวฮอยลุนด้วยกันทั้งคู่ทำให้โอกาสแข่งแย่งชิงดีกันมันก็มี แปดสิบ ล้านยูโรอาจจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมก็ว่าได้ก็ต้องรอดูนะว่าแมนยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ Official Bid ไปให้อตาลันตาพิจารณาเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าเงินของเงื่อนไขส่วนตัวเขาคุยกันจบไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูอันนี้ฟังหูไว้หูได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวแอตเลติกเขารายงานมาแบบนี้นะโดยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยน้องหอยนะจ๊ะลงเล่นให้กับอตาลันตาไป สามสิบเอ็ด นัดในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะแต่เป็นตัวสำรองสลายนัดเนี่ยยิงไป แปด ประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะสำหรับรัสมุสฮอยลุนนะเอาไปดูสื่อโปรตุเกสอย่างเรคคอร์ดนะเขารายงานมาว่าทีมดังในซาอุดิโปรลีกอย่างอัลฮิลาลเนี่ยนะจ๊ะเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านยูโรนะเพื่อดึงปีกใบท่อมอย่างลุยดีอาร์สปีกทีมชาติโคลอมเบียของพริกพรีอภิมหามหามตอนไหนอยู่รายการโปรนี่ไม่ใช่แชมป์โลกไม่ใช่แชมป์สี่แชมป์โลกไม่รู้สี่ ยูโรปาลีกเจอพวกบาร์เบียไปปันบอลว่าแต่บอลเป็นอะไรกลับมาไม่ได้ว่าที่เขาไม่มีแรงเดินทางไกลเราครับมันจะมีแรงก็ตกอะไร ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะเตรียมจะดึงไปเล่นในซาอุดิโปรลีกนะแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็เตรียมจะปฏิเสธบอกปัดข้อเสนอนี้บอกเฮ้ยแมวแมวแมวถูกเกินไป ห้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยมันน้อยเกินไปถ้ามากกว่านี้อาจจะพิจารณาก็ได้นะโดยสื่อในโปรตุเกสอย่างเรคคอร์ดเนี่ยเขารายงานว่าอัลฮิลาลเนี่ยนะก็เตรียมจะลงตลาดอีกครั้งหนึ่งโดยก่อนหน้านี้ซื้อคาริดูคูลิบารีจากฐานอากาศคารักเชลซีไปแล้วใช่ไหมรูเบนเนเวสจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สนะเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชจากลาซิโอและกำลังเล็งมาที่ลุยเดอะไบทอมดีอาร์สปีกโคลอมเบียของลิเวอร์พูลนั่นเองนะโดยปีกวัยยี่สิบหกปีรายนี้เนี่ยเหลือสัญญาในแอนฟิลด์ถึงปี สอง พันยี่สิบเจ็ด เพราะเพิ่งย้ายมาเมื่อต้นปีที่แล้วเท่านั้นเองนะแล้วล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นธงสังคังของเยนคล็อปด้วยเพราะเปลี่ยนนะจากหมายเลขเสื้อเบอร์เดิมเนี่ยเบอร์ยี่สิบสามเนี่ยขยับมาสวมหมายเลขเจ็ดแล้วเออนั่นแปลว่าเป็นคนสำคัญของทีมโอกาสย้ายออกมันก็น้อยลงไปนะและค่าตัวห้าสิบล้านยูโรเนี่ยเยนคล็อปและลิเวอร์พูลก็มองว่าถ้าจะซื้อกันจริงๆอ่ะตัวเลขเนี่ยมันถูกเกินไปเอารอดูแล้วกันว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อหรือจะย้ายไปขุดทองขุดเงินในซาอุดิโปรลีกอีกหนึ่งคนสำหรับลุยเดอะไบทอมดีอาร์สนะจ๊ะเอาไปดูกันที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลกันบ้างล่าสุดเปิดตัวชุดเยือนชุดใหม่ออกมาเรียบร้อยประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะก็เลือกใช้สีเขาเรียกสีเหลืองหรือสีเขียวสะท้อนแสงจะดำก็แยกไม่ถูกนะตาไม่ค่อยดีช่วงหลังนะแต่เป็นสีสะท้อนแสงแล้วก็ลวดลายเหมือนเหมือนบันไดงูสีโกรมาท่านั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าสวยสดงดงามเหลือเกินนะเขาบอกว่าชุดใหม่เนี่ยมาในสีเหลืองสะท้อนแสงแสดงถึงถิ่นที่อยู่ของอาร์เซนอลนั่นคืออีสลิงตันในลอนดอนนั่นเองแล้วก็ยังใช้ดีไซน์พิเศษโดดเด่นกว่าปกติโดยลายเสื้อเนี่ยถือว่าโอ้โหเขาเรียกอะไรเตะตาสะดุดใจมากๆเลยนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากแผนที่ของย่านเมืองอีสลิงตันนั่นเองนะก็เปิดตัวมาเรียบร้อยนะจ๊ะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะสำหรับแฟนๆสาวกของไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลซึ่งเจ๊ดำก็ไปสอบถามแฟนอาร์เซนอลหลายคนก็บอกว่าบางคนก็ชอบนะมันสดใสดีแปลกตาดีบางคนบอกมันดูเหมือนเสื้อแบบเสื้อวอร์มเสื้อแบบเขาเรียกเสื้อกีฬาสีอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปหลากหลายความชอบไม่เหมือนกันส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าสีนี้มันโดดเด่นนะแล้วก็ดูสวยงามเอาง่ายๆนะลงสนามชุดไหนก็ตามถ้าฟอร์มดีเดี๋ยวเสื้อมันสวยเองนะจ๊ะยังอยู่ที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดประตูทีมชาติอังกฤษมือหนึ่งของพวกเขาอย่างอารอนแรมสเดลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport ก็บอกโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นนะพี่นะเนื้อตัวนี่เต้นตุบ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 ไปหมดเลยนะหลังจากการมาถึงของน้องไก่ไคอาแวสแล้วก็น้องข้าวเด็กแคนไรส์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพปืนโตนั่นเองนะโดยแรมสเดลเนี่ยพูดถึงน้องข้าวไว้แบบนี้เขาบอกว่าโอ้โหพี่ข้าวเนี่ยนะฮะโอ้เป็นพลังงานที่ดีทั้งในและนอกสนามนะฮะเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะแล้วก็คอยทำให้คนเนี่ยผ่อนคลายยิ้มและหัวเราะไปกับเขานะฮะเชื่อว่าเข้ากันได้ดีกับเพื่อนๆอาร์เซนอลทุกคนแน่นอนเลยฮะและทั้งตัวเดลเองตัวพี่ข้าวเนี่ยนะฮะสนิทกันและเชื่อว่าเราจะยกระดับทีมเราได้นะฮะส่วนเรื่องในสนามเนี่ยพี่ข้าวเนี่ยโอ้โหเทคนิคระดับท็อปเลยฮะและนี่คือการเซ็นสัญญาแห่งปีของสโมสรแห่งนี้ก็ว่าได้นะฮะอ้าวก็อวยกันแบบคมๆไม่พอไปพูดถึงน้องไก่ไคฮาแวสด้วยนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าโอ้โหน้องไก่เนี่ยนะฮะเป็นนักเตะที่อเนกประสงค์มากฮะเล่นได้ทุกจุดเลยฮะในแนวรุกนะฮะคิดว่าเจอกันอยู่หนสองหนเนี่ยนะฮะแล้วก็เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าก็ได้กองกลางตัวรุกก็ได้นะฮะแล้วก็จะพาประสบการณ์ที่ดีคุณภาพที่ดีเข้าสู่ทีมของเรานะฮะเชื่อว่าสองคนนี้จะพาคุณภาพและยกระดับอาร์เซนอลให้ดีขึ้นและนี่คือความคาดหวังจากพวกเราที่นี่ฮะอ้าวก็ตามนี้รอดูแล้วกันว่าน้องข้าวและน้องไก่จะทำได้ดีแค่ไหนกับสีเสื้อใหม่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะเอาไปดูข่าวร้ายของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าของฐานอากาศรักเชลซีกันบ้างในวัยแค่ยี่สิบสองขวบเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าครั้งแล้วครั้งเล่าล่าสุดเนี่ยต้องเข้าผ่าตัดเลยนะเพราะมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าหรือว่าที่รู้จักกันในนาม เอ ซี แอล หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ไม่ใช่อย่างนั้น เอ ซี แอล Anterior Cruciate Ligament นั่นเองนะจ๊ะก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาฟื้นฟูสภาพร่างกายเนี่ยเขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยคือ สี่ถึงห้า เดือนนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะเคยเจ็บขาหักมาแล้วตอนที่เพิ่งย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ตอนนั้นพัก เจ็ด เดือนไม่พอนะซีซั่นแรกเนี่ยนะก็เจ็บหัวเข่าพักไปอีก สอง เดือน แล้วก็มาเจ็บซ้ำอีกตอนนี้หลังจากลงฝึกซ้อมนั่นเองนะแล้วเบ็ดเสร็จฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นให้กับเชลซีไปแค่ ยี่สิบ เกมนะน่าเห็นใจเหลือเกินแล้วดูเหมือนว่าล่าสุดเจ้าตัวจะปิดบัญชีทั้งอ่าอินสตาแกรมแล้วทั้ง Twitter เนี่ยให้เป็นส่วนตัวหรือถึงขั้นเลิกเล่นไปเลยนั่นเองเพราะว่าโดนกระหน่ำโอ้โหคอมเมนต์แบบพวก toxic พวกเข้ามาด่าทอว่าเจ็บง่ายไปอย่างนั้นอย่างนี้ฟอร์มไม่ดีค่าตัวก็แพงก็รุมด่าไปที่เวสลีย์โฟฟาน่าทำให้เจ้าตัวตัดสินใจปิด account ส่วนตัวอย่างเป็นทางการไปก่อนเลยนั่นเองนะเอ้าหายไวๆกลับมาแข็งแรงกันแล้วกันนะโฟฟาน่านะอ้าวยังอยู่ที่เชลซีอีกหนึ่งข่าวนะจ๊ะล่าสุดมาร์คกูกูเรย่ากองหลังผมสวยสลวยสวยเก๋ใช้ออดาร์เนี่ยนะก็ยืนยันว่ามอยเซสไกเซโดอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ไบรตันเนี่ยจะเป็นการเสริมทัพที่ดีของเชลซีแน่นอนนะถ้าเกิดทำได้ในซัมเมอร์นี้คือดึงไกเซโดมาเล่นที่ทูปเตมีบริดจ์ สแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะโดยกูกูเรย่าเคยร่วมงานกับกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติเอกวาดอร์รายนี้เนี่ยนะแล้วก็เชื่อว่าการย้ายทีมครั้งนี้ของไกเซโดจะเสริมกำลังที่ดีให้กับเชลซีนะแต่ค่าตัวเนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ที่ประมาณหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทำให้เชลซีมองว่าแพงไปหน่อยลดหน่อยลดหน่อยเหลือสัก ห้าสิบ เหมือนตอนที่ซื้อกูกูเรย่ามาได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องรอดูการเจรจานะแต่ล่าสุดกูกูเรย่าให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเอ่อย่าคิดว่าเขาอยากย้ายมาอยู่กับเชลซีนะดูจากสื่อก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะก็บอกเลยว่าย่ากับน้องอ่าเศษเนี่ยนะมีความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะและเขาก็เป็นกองกลางที่ดีถ้าน้องเศษย้ายมาที่เนี่ยเราจะกลายเป็นทีมที่มีมิดฟิลด์ระดับท็อปของลีกเอาไว้ใช้งานเลยนะก็ต้องรอดูว่าจะจบหรือเปล่าสำหรับดีลนี้เพราะล่าสุดเชลซีมีโอกาสอุ่นปรีซีซั่นนะนัดที่สองเนี่ยในสัปดาห์นี้จะเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูเจ้าเฟลิกซ์กองหน้าเป้าสะอาดทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดกันบ้างแล้วกันหลังจากฤดูกาลที่แล้วยืมตัวมาอยู่กับเชลซีนะแต่ก็โอ้โหผลงานไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่ทำให้ล่าสุดโดนดึงกลับไปอยู่กับต้นสังกัดแท้จริงอย่างแอตมาดริดและก็เปิดเผยเปิดเผยว่าอยากลงเล่นกับบาร์เซโลนาทีมเจ้าบุญโยกเหลือเกินนะเพราะว่านี่คือความฝันมาตั้งแต่วัยเด็กเลยเอาอีกแล้วความฝันวัยเด็กอีกแล้วนะโดยเจ้าเฟลิกซ์มีสัญญากับแอตมาดริดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะและล่าสุดเพิ่งโดนริบหมายเลขเจ็ดไปให้อองตวนกรีซมันใส่แล้วก็ถูกส่งนะกดดันเลยจากเอลโชโลเดโกซิเมโอเน่กุนซือจอมโหดเนี่ยส่งให้ไปซ้อมกับทีมชุดเยาวชนนั่นเองแม้ว่าเจ้าตัวจะอายุ ยี่สิบสาม ขวบแล้วก็ตามนะโดยล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะเปิดเผยอนาคตตัวเองแบบนี้เขาบอกว่าเจ้าเองเนี่ยนะอยากเล่นให้กับบาร์ซ่านะฮะเพราะนี่เป็นความฝันของเจ้าตั้งแต่เจ้าเป็นเด็กแล้วนะฮะบาร์เซโลนาคือหนึ่งในใจเจ้ามาตลอดยิ่งกว่ากาแฟเบอร์ดี้นะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดการย้ายทีมเกิดขึ้นนั่นแหละฮะฝันที่เป็นจริงฮะรายการของอาต่อยไตรภพเลยฮะอ้าวก็ต้องรอดูว่าบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่จะมีปัญญาซื้อเจ้าเฟลิกซ์หรือเปล่าเพราะค่าตัวที่เขาบอกไว้เนี่ยนะเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านยูโรแอตเลติโกมาดริดถึงจะปล่อยตัวเจ้าเฟลิกซ์ย้ายทีมแบบถาวรนั่นเองนะจ้าเอารอดูนะเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งคนสำหรับคิมมินแจ๊ <laughs> คิมมินแจนะจ๊ะปราการหลังทีมชาติเกาหลีใต้นะวัย ยี่สิบหก ปีของนาโปลีก็ถูกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฉีกสัญญาดึงตัวมาร่วมถิ่นอาริอันส์อารีนาเรียบร้อยสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะด้วยค่าตัวนี่คือค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวย้ายจากเฟเนบาเช่มาอยู่กับนาโปลีแค่ สิบแปด ล้านยูโรเท่านั้นแล้วก็ช่วยนะให้นาโปลีคว้าสกูเดโตเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปีจับคู่กับทางด้านของอาเมียร์รามานีได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ทำให้สกูเดโตมาอยู่ในถิ่นซานเปาโลที่เมืองเนเปิลนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยคิมมินแจเนี่ยเล่นให้นาโปลีไปทั้งฤดูกาลเนี่ย สี่สิบห้า นัดยิงไป สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ล่าสุดกลายเป็นเสือใต้ตัวใหม่เรียบร้อยจ้า เอาไปกันที่บิ๊กตู้โรเมลูลูกากูกันบ้างแล้วกันนะโอ้โหโดนกระหน่ำซ้ำซ้อนเหลือเกินกลับมาเชลซีก็ไม่ได้ไป pre-season ที่อเมริกาด้วยนะเพราะว่าถูกปล่อยให้ซ้อมที่คอปแฮมนะส่วนการย้ายทีมกับอินเตอร์มิลานอินเตอร์ก็ถอนสมอไปแล้วเพราะจับได้ว่าไปคุยสัญญาส่วนตัวกับยูเวนตุสมาลายคู่อริดาร์บี้ดิตาเลียเนี่ยนะทำให้ตอนนี้ยูเวนตุสเองก็ลังเลเพราะแฟนยูเว่ไม่ชอบลูกากูอินเตอร์เองบอกกูไม่เอามึงแล้วมึงหักหลังกูเชลซีบอกกูก็ไม่อยากให้มันอยู่มึงย้ายไปเลยตอนนี้ไม่รู้จะไปจบตรงไหนนะล่าสุดกองเชียร์อุลตร้าของอินเตอร์มิลานเนี่ยโพสต์ ไอ จี วิพากษ์วิจารณ์โรเมลูลูกากูบอกว่ามึงเนี่ยนะหักหลังพวกกูนะและหักหลังสโมสรที่คอยหนุนหลังมึงมาโดยตลอดและเนี่ยคือตัวปัญหาเปรียบเสมือนทหารรับจ้างชั้นต่ำที่รับเงินเพื่อไปรบรับเงินเพื่อไปสู้อดีตศัตรูอะไรแบบนั้นเลยนั่นเองนะดูลูกากูในวัย สามสิบ ปีเนี่ยนะยังเจรจาสัญญาส่วนตัวกับมาลายูตุสอยู่แต่เชื่อว่าการย้ายคงไม่เกิดขึ้นง่ายๆเพราะยูเว่เองก็ต้องปล่อยตัวดูชานฟลาโฮวิชออกจากทีมก่อนตัวอินเตอร์มิลานเองมีเงินให้แค่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งน้อยกว่าที่เชลซีต้องการที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรอยู่เยอะพอสมควรทำให้ตอนนี้การย้ายทีมคาราคาตุงอยู่นะแฟนๆอินเตอร์เนี่ยถึงขั้นโพสต์ ไอ จี โดยกลุ่มอุลตร้าเคอร์วานอร์ดเนี่ยเขาเขียนลง ไอ จี แบบนี้เขาบอกว่าลูกากูเนี่ยแม่งเคยหักหลังพวกเรามาแล้วและแม่งจะทำแบบนั้นอีกนะและไม่ได้เป็นเพราะลูกากูรู้สึกสนุกกับเรื่องแบบนี้หรอกนะแต่การทำแบบนี้นี่มันคือตัวตนของมันนี่คือธรรมชาติของมันแฟนอินเตอร์เองสโมสรอินเตอร์เองช่วยเหลือมึงมาโดยตลอดนะในช่วงเวลาที่มึงยากลำบากเนี่ยนะปกป้องมึงมาโดยตลอดนะแต่นี่เหลือคือการตอบแทนด้วยการทรยศกันไม่ต่างกับพวกทหารรับจ้างชั้นต่ำเลยนะนี่คือนักเตะที่ไม่ได้เรื่องเลยก่อนที่จะเป็นแชมป์เนี่ยนะมึงต้องมีความเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้ซึ่งลูกากูไม่มีโอ้โหยุวขาดเลยแฟนอินเตอร์นะรอดูตอนนี้กลายเป็นว่าใครๆก็ไม่รักตู้ซะแล้วนะจ๊ะเอาปิดท้ายกันที่เอ็ดวินฟานเดอร์ซาล่าสุดหลังจากมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกเลยนะแล้วก็เข้ารักษาตัวใน ไอ ซี ยู อยู่นานล่าสุดออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วและภาวะเลือดออกในสมองเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วนั่นเองนะโดยเจ้าตัวโพสต์รูปลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะในวัย ห้าสิบสอง ปีเนี่ยเจ้าตัวไปพักร้อนที่โครเอเชียแล้วก็มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกเลือดออกในสมองก่อนจะรักษาอยู่นานจนตอนนี้ปลอดภัยเรียบร้อยนะหลังจากกลับมารักษาตัวต่อที่ประเทศบ้านเกิดในเนเธอร์แลนด์เนี่ยฟานเดอร์ซาก็โพสต์ข่าวดีให้ทราบแบบนี้บอกว่าเออซาอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกท่านทราบนะแจ้งกันไปตรงนี้ก็แล้วกันซาไม่ได้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อีกต่อไปยังไงก็ดีเนี่ยซาจะต้องรักษาตัวต่อเนื่องนะหวังว่าจะได้กลับบ้านในสัปดาห์ถัดไปแล้วก็รักษาตัวกายภาพบำบัดตัวเองใน step ต่อไปนะอ้าวขอให้หายไวๆกลับมาแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาอดีตตำนานนายด่านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอท เจ๊ดำ Official อแกมาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะอีไข่รอดนะเอาเหมือนเดิมเจอหน้ากันก็อวยพรกันแบบนี้ทุกครั้งที่เจอกันเลยขอพวกแกมีความสุขมากๆก็แล้วกันในสัปดาห์นี้นะจ๊ะเจอเรื่องอะไรยากๆวางไว้บ้างพักไว้บ้างไปสูดอากาศเย็นๆสูดอากาศดีๆหายใจลึกๆยิ้มกว้างๆเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเองนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเอาแล้วเจอกันใหม่กับพรุ่งนี้เช้ากับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้เดี๋ยวเจ๊ดำจะเดินทางไปเกาหลีใต้เพื่อไปพากย์ฟีฟ่าออนไลน์สี่นะจ๊ะทัวร์นาเมนต์ อี เอ ซี ซี นั่นเองก็เป็นกำลังใจให้กับนักแข่งไทยแล้วก็ทีม caster ด้วยกันแล้วกันนะเจออีกทีก็กลับไทยก็คือคืนวันจันทร์หน้าเลยนะแต่ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมีคลิปมีอะไรให้ดูตลอดไม่ต้องห่วงนะจ๊ะก็ฝากด้วยกันแล้วกันเนาะอีหอยหลอดทุกคนเนาะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้า Made in Korea นะจ๊ะส่วนวันนี้ไปเว้ย